แล้วก็กรุงเทพด้วยค่ะ แต่ว่าที่อยู่บ่อยๆก็คือนครปฐมนะคะ แล้วก็โรงเรียน2หลักสูตรอยู่สังกัดภาคกลางค่ะ ขออนุญาตส่งเรื่องความกล้านะคะ กล้าทำดี จากการกล้าทำดีในการดูแลตัวเองโดยใช้หลักการของแพทย์วิถีธรรม มาเป็นเวลานาน แล้วก็มีร่างกายแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าช่วง 2-3 ปีหลัง พอเราไม่ได้จริงจังในการลดกิเลสของเรา ก็เกิดวิบากร้ายคือเป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ไป4 พอหลังจากนั้นเราก็เคร่งครัดมากขึ้น ถึงไม่ได้ใช้วิธีของพวท.ทั้งหมด คือบุญไม่มากพอ แต่เราก็ ต้องไปรับวิบากกรรมเรื่องรับพิษคีโมใช้อะไรพวกนี้ค่ะ แต่เราก็มีความแข็งแรงอยู่ตลอด ไม่เคยล้มหมอนนอนเสื่อและทำกิจกรรมต่างๆได้ปกตินะคะ แล้วก็พอทุกสิ่งที่เราได้ทำเนี่ย ก็เลยเกิดเป็นแรงเหนี่ยวนำให้กับครอบครัวและคนรอบข้าง คือ เขาจะฟังเราแนะนำในการถอนพิษและแก้อาการต่างๆมากขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนฟังแต่ก็ไม่ค่อยทำ แต่ว่า เดี๋ยวนี้คือเขา ทำตามด้วยค่ะ คือเริ่มลดละเลิกเนื้อสัตว์เป็นบางคราว แล้วก็ทานอาหารรสจัดน้อยลง ออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็ จาก คราวก่อนที่ครอบครัวที่บ้านแม่ติดโควิดอะค่ะ คราวที่แล้ว6คน ติดไป4คน แต่ทุกคนก็ไม่ได้กังวลไม่กลัวค่ะ เวลาไปวิดีโอคอลไปหาก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีค่ะ ไม่ได้นอนซม แล้วถามว่ากลัวไหม ก็บอกว่าไม่กลัวกันค่ะ แล้วก็ สิ่งที่พกไปก็คือน้ำมันเขียว แล้วทุกคนก็บอกว่าช่วยทำให้หายใจโล่งดี แล้วก็บอกให้ดื่มน้ำปัสสาวะด้วย ก็ด้วยถ้าทำได้ก็แม่ก็ดื่มค่ะ เพราะปกติแม่เขาก็ดื่มอยู่แล้ว แล้วก็กดจุดลมปราณโยคะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือออกมาจากโรงพยาบาล สถานที่ดูแลในเวลาอันสั้นก่อนกำหนด กลับมาก็สดชื่นแจ่มใสกันดีค่ะ เหมือนกลับจากไปเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คือก่อนไปก็ไม่ได้มีอาการหนักอะไรนะคะ แค่ตรวจมีเชื้อเฉยๆ เขาก็ไม่ได้กังวลอะไรกันค่ะ แล้วก็ช่วงที่เฝ้าบ้านกันกับพี่สาว2คนก็ช่วยเรื่องอาการปวดเข่าของพี่สาว คือ เข่าแกบวมอะค่ะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดไม่ค่อยได้ ต้องใช้มือช่วยคานก็ ช่วยโดยการทำให้แกทำโยคะ แล้วก็ทำกัวซาที่หัวเข่าแล้วก็พอกค่ะ พอทำต่อเนื่องกัน 2-3 วันก็พี่สาวก็บอกว่าไม่ต้องคานขึ้นบันไดละ เดินขึ้นได้แล้วค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้ามีเวลาก็ให้ทำต่อเรื่อยๆนะ ค่ะ แล้วก็ มีอีกเรื่องนึง ที่จะรายงานก็คือจากการที่ได้เรียนจาก เรื่องความจำกับครูเอ๋อะค่ะ คือเวลาเราท่องได้แล้ว เราก็เกิดจากอาการแบบฟูใจมากๆเลย แล้วแบบว่าคิดว่าเอ๊ะเราทำได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจแล้วก็ร่าเริงมากๆ แล้วก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว <chuckles> ประมาณนี้เลยค่ะ คือแบบว่าไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานแล้ว คือมันไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็กำลังพยายามจะฝึกอยู่ว่าถ้าเมื่อเราทำไม่ได้เนี่ย เราก็ควรจะมีความสุขด้วย <chuckles> แล้วก็ ตอนนี้กำลังฝึกท่องบททบทวนธรรมค่ะ <chuckles> ค่อนข้างยากทีเดียวเลย ค่ะ แล้วก็ เรื่องทำอาหารเมื่อวานก็ทำเมนูกล้วยปิ้ง เปลือกกล้วยปิ้งอะค่ะ แล้วก็ เห็นที่อาที่ดูในซูม สอนเนี่ยค่ะ ก็ทำก็กินก็อร่อยดีค่ะ รสชาติดี แล้วก็ทำสาหร่ายไชยา อันนี้ทำบ่อยค่ะ แล้วก็ มีทำส้มตำพวทไปแบ่งปันพี่สาวข้างบ้านค่ะ แค่นี้ค่ะ <chuckles>
ค่ะอนุโมทนาค่ะกับอวิญญานะคะ เป็น
ค่ะ
ผู้หนึ่งที่พอปฏิบัติแล้วยังได้ช่วยเหลือผู้อื่นอีกตั้งหลายท่านนะคะได้แบ่งปันวิชาความรู้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะ แล้วก็ดีค่ะที่เรารู้ว่าเรามีใจฟูนะเราทำได้นะคะ แล้วก็เตรียมไว้ด้วยว่าเผื่อทำไม่ได้ <laughs> เผื่อทำไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไม่แฟบนะเราก็ต้องรักษาความยินดีของเราไว้นะคะ ยินดียินดีเมื่อเกิดดีนะมันไม่แปลกใช่ไหมคะ ก็คือเรายินดีเนี่ยก็เรายินดีเราทำสำเร็จแล้วก็ยินดีได้ค่ะ แต่ให้คิดว่าตรงกันข้ามแบบอวิญญาคิดเนี่ยเป็นความรอบคอบพร้อมเตรียมพร้อมเลยว่าเจอแล้ว ว่าถ้ามีสุขแล้วมันจะมีทุกข์ได้ เลยเตรียมตัว
แต่ทำยาก <chuckles> ทำยากนะคะหลัง <chuckles>
ค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้ถ้าทำได้ทุกเรื่องก็คือบรรลุธรรมค่ะเราทำเป็นเรื่องๆไป
<chuckles>
<laughs> ทำเป็นเรื่องๆไปได้นะคะแต่ว่าเราเห็นว่าเราทำได้นะเราก็ทำมีเรื่องที่เราทำได้ตั้งหลายเรื่องแล้วเราก็ภาคเพียรต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นอีกท่านหนึ่งที่ทำให้พี่น้องเรานึกถึงเรื่องของการเรียนเทคนิคการจำนะคะว่าถ้าเราได้เรียนเราก็อยากสัมผัสความรู้สึก
ค่ะ
มหัศจรรย์ตนเองนะ รู้สึกว่าโอ้เราก็ไม่ธรรมดานะเราจำได้ความสามารถเราพอเราได้ทดลองทำดูแล้วเรารู้ว่า
<chuckles>
เราทำได้เดี๋ยวตอนประมาณเย็นๆนะคะ ช่วงบ่ายๆนี่แล้วท่านใดที่พร้อมจะทดสอบเราก็จะมาทดสอบร่วมกันนะคะ ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เชิญอาหุยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อาหุยเบิกบานยินดีกับเพื่อนตลอดเลยค่ะเชิญค่ะตอนนี้คุยเองนะคะเชิญค่ะ